สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Dalik Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับสร้อยไก่นะคะ ดอกสร้อยไก่ แต่ก่อนจะไปเราดูชมสวนกล้วยไปก่อนนะคะ สวนกล้วยน้ำว้า เป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะคะ สวยงาม อออกหลายเครือเลยค่ะ เครือใหญ่ๆทั้งนั้นเลย กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์หลายอย่าง เอาไว้ฉาบได้ตากได้นะคะ อบได้นะคะ เดี๋ยวไปชมดอกสร้อยไก่กันเลยดีกว่าค่ะ ดอกสร้อยไก่ เรียกชื่ออื่นๆ หงอนไก่ดง หงอนไก่ดอกกลม หงอนไก่ฟ้า ได้สร้อยกาลาลอนก็ได้นะคะ ดอกขึ้นช่อมีขนาดเล็กช่อหนึ่งยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร มีหลายสี ออกดอกตามซอกใบนะคะ ใกล้กิ่ง กลีบรวมมีสี่กลีบ รอบขอบขนานกลม เอ่อ แกมรูปไข่นะคะ ยาว เก เกสรตัวผู้ปลายแหลมมีห้าอัน ฐานรองดอกเชื่อมติดกับเป็นแผ่น นะคะ ประดับอย่างได้สวยงามคล้ายกำมะหยี่ เป็นผลรูปไข่ค่อนข้างกลมสีดำเป็นมันนะคะ ถ้าผลของเขานะคะ มีขนาดเล็กๆนะคะ ดอกสร้อยไก่มีความหมายคือรักอมตะนะคะ สร้อยไก่ เอ่อ เป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้ดี แล้วก็ช่วงหน้าหนาวจะให้ดอกที่สวยงามนะคะ ได้ชมนานๆเลยค่ะ ดอกสร้อยไก่มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ มีหลายชื่อหลายนามนะคะ ก็มีหลายแบบหลายรูปให้ดู เลย เพราะว่ามีหลายชนิดประเภทเดียวกับหงอนไก่ค่ะ ดอกสร้อยไก่มีความหมายคือรักนิรันดร์และรักซื่อสัตย์นะคะ ให้ความซื่อสัตย์ และความหมายเป็นยังไงบ้างคะ กั้นน้ำตาเกือบไม่อยู่เลยนะคะ ความหมายดีมากค่ะ